ไม่ตั้ง
พี่เขาเป็นไร
เขา
เป็นไร อ๋อเป็นจุดไหน
หลัง
หลังจุดเดียวแล้วขา
ไม่เป็นไร
อ๋อ จะเห็นไหม 1,000เลย เดี๋ยวเจ๊เขาจด คุณหมอว่าเป็นไรพี่ หลังหักใช่ไหม มีพญานาคดำเหมือนกันแต่คนละดำเลยพญานาคดำเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นั้นแหละเจเห็นแค่นั้น พ่อหมอชีวกด้วยอุทิศให้เขาด้วยให้ท่านด้วยท่านจะมาช่วยด้วย นี่ให้พ่อหมอชีวกท่านทำให้เลย หัก3ท่อนนะและเอ็นขาดภายในนะนี่เขา เคาะหน่อยนะ หัวตรง ทั้งหมด อ๋อ นี่ไปทำบุญนะ ถ้าทำได้ไวทีเดียวก็ดีเลยเนาะ แต่ที่เดี๋ยวที่แสนเจเขาจดให้นะ ลุกขึ้น
ลุกได้ไหม
มา อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
40 กว่า
มาหาพี่นั่นแหละเอาขาไม่ได้เดินมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
20 ปีเหรอ มาเดินเลย ลุกเลยเนาะ ล็อกไว้ก่อน ขาต้องเอาออกไหมหรือยังไง
ขาไม่มีแรง
ขาไม่มีแรงไม่ได้ออกกำลังกายเลย เอาลุกตรงๆที่ลูกมา เอาลุกเอาแค่ยืนตรงๆแค่ยืนเฉยๆเอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนให้เขาใช้แรงเขา ดันไป ดันตัว
ดันไหม
ดัน เอานั่งก่อนไหมนั่งข้างล่างก่อนนะลูก เอาไหม นั่งข้างล่างมานั่งข้างล่างก่อน นั่งข้างล่างก่อน เรา อ่ะ ไม่เป็นไร ค่อย ดี อ่ะ ปึ๊บ โอเค โอเค อ้าวถอดรองเท้าก่อนไหม จะได้สบายสบายไหม เออ อ่ะ ลองถอดรองเท้าออกไหม เออถอดเท้าออกเนาะ ลองดู ปัญหาเราก็คือ ไอ้หลังก็ไม่ได้กลัวแล้วล่ะกระดูกมันตรงแล้วล่ะแต่ว่ามันขาที่มันรีบใช่ไหม
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับ
มันไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหม พี่ว่าเดี๋ยวมันก็จะฟื้นนะ
ครับ
ถ้ากินพวกปลาข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
เออ อ่ะน้องเอาลอง อ่ะนี่ก็ใช้ได้แล้วนะใช้ได้แล้วนะ
อืม
พี่ว่า น้องลอง เดินเข้าไปหน่อยดิ
ไม่
เดินไม่ได้เลย เออเข้าใจเข้าใจ
เออ
เออแล้ว ปกติหลังน้องจะก้มอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก้มไหมค่อมไหม
ค่อมไหม
ไม่มัน นั่งผมนั่งอย่างนี้อยู่แล้ว
เออตอนนี้หายเจ็บหรือยัง
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเพราะว่า ถ้าหลังมันหักมันก็จะเจ็บน้องเข้าใจป่ะทีนี้
ครับ ใช่ครับ
จะทดสอบง่ายๆที่จะไม่เจ็บหลัง
ครับ
น้องก้มให้สุดเลยแล้วถ้าหลังมันไม่เจ็บเหมือนก้มไปข้างหน้าน่ะเอามือยืดไปข้างหน้าแล้วก้ม
ยืดไปข้างหน้ายืดไปข้างหน้า ก้มยืด
เหมือนวิดพื้นน่ะเออนั่นน่ะถูกต้องเนาะ
ยืด เจ็บไหม
ถ้าหลังมันไม่เจ็บไม่ปวดก็แสดงว่ามันตรงกันหมดแล้ว
เจ็บไหม ครับครับ
ใช่ไหมอ่ะน้องลุกขึ้นไป
ใช่ไหมเออ
เออ เป็นไง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บแล้วทีนี้
เจ็บปะ
เราทำอีกทีหนึ่ง
เออทีนึง
น้องจะได้เช็คได้ถูก
อ่า
เพราะกระดูกที่มันเคลื่อน3ท่อนน่ะมันจะเจ็บพี่เข้าใจความหมายไหม
ครับ อ๋อครับ
มันไม่ติดกัน
มันจะ ครับ
ตอนนี้มันตรงหมดแล้วผมเสกให้ตรงหมดแล้วอ้าวน้องลุกขึ้นมาเออ เจ็บไหมน้อง
ไม่
ไม่เจ็บทีนี้วิธีการ อย่างนี้หายได้
ครับ
กินแล้ว กินให้ร่างกายมัน ให้ขามันมี
ครับมันมีแรง
ให้เลือดมันวิ่งอะตอนนี้เลือดมันก็ต้อง
ครับ
หลังอะมันจะทำให้ระบบมันรวนอะเข้าใจไหมพี่
ครับ ครับ ครับครับ
ทีนี้มันตรงหมดแล้วนี่เมื่อตรงหมดแล้วกินให้
ให้
หรือออกกำลังกายขาอย่างเดียวอะ
ครับอ๋อ
ทำยังไงอะ
กายภาพอะไรอย่างเงี้ย
กายภาพ
ไม่ต้องทำอยู่บ้านก็ได้
เออเอออ๋อ
เดินไปเดินมาเดินหมายถึงว่ายืดขาอย่างเดียวนั่งอย่างเงี้ยยืดขาเงี้ยนั่งบนโต๊ะอะเนาะแล้วก็เตะไปเตะมาอ่ะทีนี้
อืม
ขาน้องใช้ไม่ได้เลยถูกต้องไหม
ใช่ครับตอนนี้
ขาน้องไม่กระดิกเลยถูกต้องไหม ถูกต้องนะโอเคกลับขึ้นที่เดิม เดี๋ยวเขานะเดี๋ยวเขานะให้ตั้งท่าก่อนนะ
ให้มันตรงๆก่อน
ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งนะพี่นะ ขึ้นก่อนนะ ขึ้นก่อนนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
แป๊บนึงนะพี่ติ๊ก
ใจเย็นนะให้พี่เขา โอเค สมมติ ไม่เป็นไร
มองไม่ถึง
ไม่เป็นไร โอเค ทีนี้นั่งให้สนิทนะ นั่งให้สุดนะ ทีนี้เอาขา อ้าวน้องพยายามเตะ ไปข้างหน้าโดยเอามือออก ออกกำลังกายส่วนขาอย่างเดียว เอามือออกมือออกโอเคจับล็อกไว้เตะไปข้างหน้านิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้ มันเก่งใช่ไหม มันเก่ง หลังเนาะโอเคไหม หลังไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะ โอเคนะ โอเคดีแล้ว